ตอบคำถามชื่อผู้สมัครร้านค้าใน TikTok Shop กับ บัญชีธนาคารเพื่อถอนเงินต้องตรงกันไหม สวัสดีครับ ก็ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องนายตุ๊ก infinity88 นะครับ ก็ในคลิปวิดีโอนี้เนี่ยก็จะมาตอบคำถามเพื่อนๆที่ถามกันเข้ามาเยอะมากเลยว่า ชื่อผู้สมัครเนี่ยมันต้องตรงกันไหมกับบัญชีธนาคาร ถ้าไม่ตรงกันจะถอนเงินได้ไหมนะครับ อันนี้ก็ผมก็ไปศึกษาข้อมูลมานะครับ เพื่อนๆ แล้วก็เลยมาทำคลิปวิดีโอบอกให้ เพราะว่าหนึ่งคือเพื่อนๆจะได้ไม่ทำผิดหรือทำพลาดนะครับ สิ่งสำคัญ ก็คือตอนที่ผมแนะนำเรื่องของการสมัครเนี่ยผมบอกไปแล้วว่า ให้เพื่อนๆสมัครเนี่ยนะครับโดยการใช้ชื่อเป็นภาษาอังกฤษถูกต้องไหมนะครับ โดยการใช้ชื่อเป็นภาษาอังกฤษก็คือเป็นชื่อเต็มๆแบบนี้เลยนะครับ ที่เป็นชื่อของผู้รับผลประโยชน์ นะครับ เป็นชื่อของผู้รับผลประโยชน์นะครับ ซึ่ง ชื่อตรงนี้นะครับ ชื่อตรงนี้อันนี้คือเป็นข้อมูลของการถอนเงินหรือว่ามันเป็นบัญชีธนาคารของเราถูกต้องไหมครับ ทีนี้มาดูในส่วนของข้อมูลของเอ่อของธุรกิจหรือว่าเจ้าของบัญชี ใน TikTok Shop อ่าอันนี้คือเจ้าของใน TikTok Shop ก็จะต้องเป็นชื่อเดียวกัน นะครับ จะต้องเป็นชื่อเดียวกันโอเคไหม เพราะฉะนั้นนะครับ ตอบคำถามง่ายๆเลยว่านะครับเพื่อนๆ สรุปแล้วนะครับ ชื่อนะครับของเจ้าของบัญชีเนี่ยนะครับใน TikTok Shop เนี่ย จะต้องตรงกันไหม สรุปแล้วเพื่อนๆว่าต้องตรงกันไหมครับ อ่ะ สรุปแล้วต้องตรงกันไหม สรุปแล้วก็คือนะครับ ชื่อนะครับของเจ้าของธุรกิจนะครับใน TikTok Shop นะครับ ที่ผมบอกเนี่ยอันนี้คือเป็นชื่อภาษาอังกฤษถูกต้องไหม แล้วในนะครับระบบการชำระเงิน ก็จะต้องเป็นชื่อภาษาอังกฤษที่ตรงกันกับเจ้าของเช่นกัน และมีคนถามว่าไม่ตรงกันได้ไหมนะครับ ไม่ตรงกันไม่ได้ ทุกกรณีด้วยนะครับ อันนี้บอกเลยนะ ทุกกรณีนะครับ ทุกกรณีนะครับ อ่า ตอบเลยเดี๋ยวเวลามีเพื่อนใดถามท่านใดถามเข้ามา ผมจะส่งอันนี้ให้ดูแล้วกัน จะได้ง่ายเนาะนะครับ ทุกกรณีจริงๆแล้วเนี่ยอ่ะผมบอกเลยมันคือมาตรฐานนะครับ ไม่ว่าเราไปทำธุรกิจอะไรก็แล้วแต่เนี่ย ผมถามว่าเราเราเนี่ยถ้าเราไม่ได้ไปทำดีลตรงกับบริษัทหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยว่าเฮ้ยเราจะใช้ชื่อบัญชีนี้กับอันนี้นะ แต่อันนี้มันเป็นแพลตฟอร์ม เมื่อมันเป็นแพลตฟอร์ม สิ่งที่แพลตฟอร์มเขามองคือ เรื่องของกฎหมาย พอเขามองเรื่องของกฎหมาย เขาจะมองอย่างเช่นเรื่องของการโอนเงินเนี่ยมันเป็นเรื่องความมันสำคัญ เป็นเรื่องสำคัญ และอีกอย่างหนึ่งใน TikTok เนี่ย TikTok ตอนนี้ยังไม่มีสำนักงานใหญ่ที่ยังไม่มีในประเทศไทยถูกต้องไหมครับ อ่าถ้าผมจำไม่ผิดยังไม่มีนะในประเทศไทย ตอนนี้ก็คืออยู่ที่จีนถูกไหมเป็นแอปของประเทศจีน เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็จะซีเรียสเรื่องนี้มาก เรื่องกฎหมายของการโอนเงิน แล้วเขาจะตรวจสอบละเอียดมากอ่ะฟังเสียงนะครับ ละเอียดมาก ชื่อไม่ตรงนามสกุลไม่ตรง นะครับ ไม่ได้เงินนะครับ ไม่เกี่ยวกับไม่เกี่ยวกับชื่อใน TikTok นะครับเพื่อนๆไม่เกี่ยวกับชื่อใน TikTok นะมัน คือชื่อ TikTok เนี่ยเพื่อนๆจะตั้งเป็นชื่ออะไรก็ได้แต่ตอนที่สมัครเข้ามาเป็นเจ้าของร้านเนี่ยเขาจะมีให้เราใส่ชื่อจริงนามสกุลจริงถูกต้องไหม ตรงนั้นเนี่ยจะต้องตรงกับบัญชีธนาคารที่เราจะใช้โอนเงิน ถ้าไม่ได้นะครับถ้าไม่ได้ถ้าไม่ตรงโอนเงินไม่ได้ทุกกรณีนะครับทุกกรณี นะ มาตรฐานสากลครับ อ่าอันนี้มันคือมาตรฐานสากลเพราะฉะนั้นไม่ต้องพิมพ์ถามผมนะว่าตรงกันหรือไม่ตรงกันอันนี้ทุกคนต้องรู้คนทำธุรกิจต้องรู้ถึงคนไม่ทำธุรกิจต้องรู้เพราะว่าเพื่อนๆเวลาเพื่อนๆไปถอนเงินเนี่ยเอาบัญชีธนาคารไปธนาคารเนี่ย ถ้าชื่อไม่ตรงกันเนี่ยกับบัตรประชาชนเนี่ยเขาให้ถอนไหม ไม่ให้ถอน เพราะเขากลัวเขากลัวคนเอาบัญชีคนอื่นไปถอนเงิน มันเป็นมาตรฐานครับมันเป็นมาตรฐานเพราะฉะนั้นอันเนี้ย จริงไม่ต้องถามผมก็ได้นะ เวลาเพื่อนๆไปสมัครขายของในแพลตฟอร์มไม่ว่าจะเป็นสีส้ม สีฟ้าสีอะไรก็แล้วแต่เนี่ย เราใช้บัญชีอื่นได้ไหมไม่ได้ถูกไหมพอโดนตรวจสอบปุ๊บโดนปิดบัญชีจบข่าวเลยนะครับ จบข่าวเลยนะฮะ โอเคไหมเพราะฉะนั้นอันนี้ห้ามเลยนะครับ ชื่อต้องตรงกันอ่ะมาสรุปเลยครับง่ายๆนะ หนึ่งเลยนะครับหนึ่ง นะครับ ชื่อ อ่าชื่อผู้ใช้อ่าชื่อเจ้าของร้านชื่อเจ้าของร้านนะหนึ่ง เจ้าของร้าน ต้องตรงกับธนาคารอ่ะต้องพิมพ์ไปแล้วเนาะชื่อเจ้าของร้านต้องตรงกับบัญชีธนาคาร นะครับ ง่ายๆเลยนะครับสองนะครับชื่อบัญชีบัญชีธนาคารต้องตรงกับเจ้าของร้านเออแล้วมันมันก็ไม่แตกต่างกันถูกไหม สามนะครับห้าม นะครับห้ามใช้บัญชีของผู้อื่น ต้องเป็นบัญชีของตนเองเท่านั้น โอเคไหมเพราะว่ามันจะมีเรื่องของการหักภาษีภาษีอะไรต่างๆนะครับส่วน เพื่อนๆสงสัยอะไรยังไงติดต่อ TikTok Shop จากแชทอีกครั้งหนึ่งแล้วกันนะครับ เพราะว่ามีเพื่อนๆถามกันเข้ามาเยอะแล้วผมเองเนี่ยตอบก็อย่างที่บอกคือเขาไม่มีศูนย์ที่ในประเทศไทยเนาะแล้วเราคุยภาษาจีนกับคนคนจีนไม่ค่อยรู้เรื่องแล้วเวลาคนที่เขาตอบเรากลับมาเนี่ยก็เป็นคนจีนที่อ่านภาษาไทยได้ โอเคไหม ไม่แน่ใจว่าเป็นคนไทยหรือเปล่าเพราะบางทีเราเราพิมพ์ไปเนี่ยเขาตอบมาบางทีมันไม่ตรงกับคำถามที่เราตอบถามเข้าใจป่ะครับ เพราะฉะนั้นทำอะไรห้ามคลุมเครืออย่าคลุมเครือให้มันชัดเจนเอาไว้ครับ เราทำเคยทำแพลตฟอร์มไหน นะครับผมไม่รู้เลยนะว่าเพื่อนๆจะทำแบบไหนแต่มาตรฐานสากลคือบัญชีธนาคารต้องตรงกับผู้ถอนเงิน บัญชีธนาคารจะต้องตรงกับเจ้าของแพลตฟอร์ม ถ้าไม่ตรงถอนเงินไม่ได้อันนี้มันเป็นเรื่องมาตรฐานและเป็นเรื่องสากลอยู่แล้ว นะครับ ถ้าถามว่าใช้ใช้ของคนอื่นนั้นได้ไหมนั่นแปลว่าตอนนี้คุณกำลังมีสีเทาๆออกมาแล้ว ทำไมถึงต้องใช้ไม่ตรง อันนี้มันเป็นข้อกฎหมายนะว่าทำไมถึงไม่ตรง คุณมีอะไรทำไมถึงคุณใช้ชื่อของคุณไม่ได้ ถูกไหมครับ มันมองง่ายแค่นี้เองเลย ถ้าเกิดว่า จะเอาคนอื่นมาสมัครใช่ไหมครับเปิดร้าน เพื่อนสมมติจะเอาพี่มาสมัครก็เอาพี่สมัคร TikTok Shop เลยครับแล้วก็ใช้บัญชีพี่สมัคร อ่าถ้าจะเอาแฟนก็ใช้ชื่อแฟนใช้บัญชีแฟนสมัครจบเลยไม่ต้องใช้ชื่อตัวเอง นะครับเงื่อนไขง่ายแล้วแล้วค่อยไปเพิ่มชื่อเราลงไปเป็นแอดมิน แล้วเราไปช่วยขายไปช่วยทำตลาด อย่างนี้ได้ อย่างนี้ได้ง่ายเลยนะครับไม่ต้องมานั่งด้วยอุ้ยเนี่ยสมัครไปแล้วเพิ่มร้านค้าไปแล้วสินค้าไปแล้วประเด็นคือ มันไม่ได้ครับมันแก้ไม่ได้นะคุณจะไปไป ไปโวยวายอะไรยังไงอ่ะมันก็ไม่ได้นะครับ โอเคไหมเพราะเขาสร้างเป็นมาตรฐานสากลอยู่แล้วเราต้องเข้าใจ เราจะไปบิดเบือนในความเข้าใจของเราไม่ได้เขาจะเอาอะไรที่มันเป็นกลางตั้งไว้ตรงกลางก่อนเป็นหลัก แล้วเราจะไปให้มันเป็นแบบที่เราอยากได้มันไม่ได้นะครับเพราะว่าพวกนี้เขาอ้างอิงตามกฎหมายเขาอ้างอิงตามข้อกฎหมายเพราะถ้าเกิดเขาผิดขึ้นมาเขาโดนปิดเขาอะไรเงี้ยธุรกิจเขาเสียหายเขาไม่ได้สนใจเราคนเดียวหรอก เขาไม่ได้มาใส่ใจเราแค่คนเดียวหรอกครับเพราะว่าเขาทำตอนนี้เขาเปิดต้องสี่ประเทศนะครับ TikTok Shop เนี่ย เราคนเดียวนี่ไม่รู้ว่าอยู่ส่วนอยู่ติ่งไหนของระบบเขาอะนะครับเพราะฉะนั้นอย่าคลุมเครืออย่าสีเทานะครับทำให้มันขาวไว้นะครับชื่อให้มันตรงกันทั้งชื่อผู้สมัครนะครับ TikTok Shop แล้วก็ ชื่อบัญชีธนาคารในการโอนเงินให้ตรงกันเข้าไว้ห้ามผิดห้ามเพี้ยน นะครับโอเคไหมวันนี้ตอบชัดเจนแล้วนะ นะครับถอนเงินไม่ได้นะครับห้ามโวยวายนะครับเพราะวันนี้ผมบอกแล้วว่าห้าม นะครับโอเคไหมอ่ะก็มาตอบคำถามประมาณนี้แล้วกันถ้าชื่นชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งติ๊งๆเอาไว้เวลาที่มีคลิปวิดีโอใหม่นะครับเพื่อได้ปรับใช้กับธุรกิจได้นะครับและเดี๋ยวจะมีอัปเดตเกี่ยวกับข้อมูลของ TikTok Shop อีกหลายอันมากนะครับก็ฝากเพื่อนๆติดตามแล้วกันไปแล้วนะครับบ๊ายบาย